สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สอสิริ ยุรมัยนะครับ ผมเป็นกุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจ คุณพ่อคุณแม่เคยเป็นไหมครับว่า เวลาที่ลูกของเรามีภาวะหลอดลมไวและได้รับการพ่นยาขยายหลอดลมเนี่ย ลูกของเรามีอาการมือสั่นตัวสั่น บางคนก็ใจสั่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่กังวลไหมครับ วันนี้ก็จะมีคำตอบ อันดับแรกเลยก็ต้องดูกลไกการออกฤทธิ์ของยาก่อนนะครับ ผมขอพูดยาโดยทั่วไปก่อนนะครับ ปกติแล้วการได้รับยาใดๆก็ตามเนี่ย เวลาที่ยาเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยก็จะไปจับกับตัวรับ หรือที่เรียกกันว่า receptor นะครับ เมื่อจับกับ receptor พวกนี้แล้วเนี่ยร่างกายก็จะมีการตอบสนองต่างๆออกมาตามยาที่เรารับเข้าไปนะครับ กลับมาที่ยาขยายลมนะครับ ยาตัวนี้ก็จะไปจับ beta ทู receptor นะครับ หรือตัวรับ beta ทู โดยที่ว่ากลไกหลักที่เราต้องการเนี่ยก็คือให้ไปกระตุ้นกล้ามเนื้อในหลอดลม เพื่อให้กล้ามเนื้อในหลอดลมเนี่ยคลายตัวแล้วก็ขยายตัวนะครับ แต่ยาตัวนี้มันก็ไปจับ beta ทู ที่อื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นจับที่กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อก็จะมีการหดเกร็งนะครับทำให้เรามีอาการมือสั่น ตัวสั่น ขาสั่นได้นะครับ ส่วนอาการใจสั่นนะครับ พวกนี้ก็เกิดจากหลายกลไกนะครับ ร่วมกัน กลไกแรกก็คือในหลอดเลือดของคนเราก็จะมีตัวรับ beta ทู นี้อยู่ เมื่อยาตัวนี้ไปจับปุ๊บ หลอดเลือดก็จะขยายทำให้จะมีภาวะที่เรียกว่า reflex tachycardia นะครับ ก็คือเมื่อหลอดเลือดเราขยาย หัวใจก็ต้องทำหน้าที่บีบตัวเร็วและแรงมากขึ้น เพื่อคงภาวะความดันนั้นเอาไว้นะครับ อย่างที่สองก็คือกล้ามเนื้อหัวใจของคนเราเนี่ยก็จะมีตัวรับ beta ทู อยู่นะครับ แม้จะในปริมาณที่น้อยกว่า beta หนึ่งนะครับ พวกเนี้ยเมื่อถูกยากระตุ้นเนี่ยมันก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นเร็วและแรงมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากผลข้างเคียงสองอย่างที่กล่าวมานะครับ ก็จะมีผลข้างเคียงต่อเกลือแร่ด้วย ก็คือโพแทสเซียมนั่นเอง ซึ่งหากว่าเรามีโพแทสเซียมต่ำนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะขึ้นมาได้ อันนี้ก็จะเป็นผลข้างเคียงสามอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ ดังนั้นวันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าผลข้างเคียงจากยาที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมีอะไรบ้าง โดยผลข้างเคียงที่เกิดกับหัวใจนะครับ อย่างเช่น หัวใจเต้นเร็ว หัวใจที่ผิดจังหวะ พวกนี้จะอันตรายนะครับ เราจะต้องมีการประเมินให้ดีก่อนที่เราจะเริ่มยาพ่นขยายหลอดลมนะครับ ส่วนผลข้างเคียงของกล้ามเนื้อสั่น อย่างเช่นมือสั่นตัวสั่น พวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แต่หากสั่นมากจนเกินไปเนี่ยก็แสดงว่ายาที่เราให้เนี่ยเยอะจนเกินไป ดังนั้นเราก็ต้องมีการปรับยาให้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เพื่อลดภาวะผลข้างเคียงแทรกซ้อนพวกนี้ให้น้อยที่สุด แล้วก็สามารถรับชมสาระดีๆจากช่อง drsornหมอเด็กได้ในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follow ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ